ฮึมฮึมยินดีต้อนรับสู่ vlog ไปเที่ยวของเมลินนะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกับน้องบ๊อบ เราได้เตรียมของขวัญให้น้องด้วยยินดีกับเดบิวต์นะ สิ่งที่ต้อง พิชิตให้ได้ในแต่ละครั้งที่มาเที่ยว
Next station, Siam. Interchange with Silom Line. Doors will open on the right-hand side of the train.
เราได้มาลองเที่ยวสยามวันธรรมดา คนน้อยมาก เรามาเที่ยวกรุงเทพจะไม่ผ่านสยามก็คงไม่ได้อะเนอะ ระหว่างนี้ก็กำลังรอน้องที่ร้านอ่างเปา ชาพิษอร่อยมาก
ฮัลโหล ฮัลโหล หัวใจหัวใจ ทำไมท่านั้น อันนี้ มาเดทค่ะ
มีพี่เหมยลินของตัวเองหรือเปล่า
เออมีน้องบ๊อบเป็นของตัวเองหรือเปล่า พอ
พี่เหมยลินเป็นคนหลายใจ
จริงครับ อะไร เอ๊ะ
พี่ไม่อยากได้อันไหนเอางี้ดีกว่า
ไม่อยากได้ <laughs> เอออันนี้ก็อยากได้ อันนี้อยากได้อยากได้อ่ะอันนี้ อันนี้มากสุด อันนี้เราลง อันนี้เราลงมา อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่อยากได้
ไม่เอาสีเขียวไม่เอาสีเขียว
ไม่เอาสีเขียวสรุป ได้ตลอด
no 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 no
มันต้องหมุนเลยปะ ยัง
อ่าใส่เข้าไปครบยังอ่ะ
ยัง เมื่อกี้ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบเอ้ย มันยี่ ยี่ห้าว่ะ เดี๋ยวนะ
หมดแล้ว
อุ้ย
อุ้ย <laughs> แค่สีกล่องหรือเปล่า สี แค่สีกล่องหรือเปล่า
พี่ว่ามันไม่ใช่ว่ะน้อง
หนูหนูว่ามันไม่ใช่สีเขียวหรอกแค่กล่องเฉย
เอ้ย แกลำบากเดี๋ยวนะ ไอ ช่วยพี่ด้วย อ๋อ ไม่มีปลาย อ๋อ ไม่มีปลาย แต่เมื่อกี้พี่เหมือนเห็นอะไรเขียวๆอยู่ข้างในเมื่อกี้นะ
ๆไม่เขียวไม่เขียวสีมันหลอกตาสีมันหลอกตา ใช่แค่สีมันหลอกตา เปิดแล้ว สี
ไม่ได้ลิ้น <gasps> ณจุดนี้ ร้องไห้ได้ไหมฮะ ไม่คือมันคือแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งในห้าเลยนะเว้ย ที่ไม่อยากได้อันเนี้ย น้อยอ่ะเราควรจะเราควรจะ
น้อยอ่ะ
อีกสักอันหรือไม่ค่อยคิดค่อยคิดแล้วกันอุ้ยน้อยอ่ะน้อยมากน้อยที่สุด โกรธ
เอาอีก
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 แรก ของนี้ต้องแลกก่อน นี่นะคะ
นี่นะครับแชท
ไม่มีอันไหนที่เล็งไว้หรอ
ที่จริงหนูชอบหมดเลยหนูอยากได้อันนี้ที่เป็นคาถาใช่แบบ
อ่าแมงคทา ต้องสีนี้ได้ใช่ไหม
เอออันนี้อันนี้ ไม่ไม่ค่อยชอบแต่สามอันนี้โอเค
โอเคเอาละ
เอาละ
หนึ่งในสี่ เฮ้ยมันเปิดไฟได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เออไป
หาวิธีหยด
อันนั้นแหละ
ชึบ
หนึ่ง
สอง
สามร้อยห้าสิบละ ไม่ไม่ต้องเอาอันเดียวไว้ฝั่งนี้อุ้ย <laughs> เอาด้านเส้นเดียวไว้ฝั่งซ้าย
อ่ะ
yes
สาม
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่สามแล้วหรอ สี่แล้ว
โอเค
หรือเปล่าห้า พอดีอันไหนหมุน
มันจะพอดีได้ไงก็มันเหลืออ่ะ
อ้าว
อ้าว
น้องได้มาเท่า
มีคนตกเลข
<laughs>
อย่าอย่าอย่า
โอเคพี่เชื่อ พี่เชื่อแล้ว
มีคนตกเลข
หมุน
หมด เอาเนี่ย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 
เออดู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 อุ้ยลงมาแล้วเหรอ อุ้ย สีส้ม
เฮ้ยสีส้ม
เอาละ
เอาล่ะ
เอาไม่มีเทปเหรออุ้ยดีจัง <gasps> ลากคอเล็บ บีบข้างๆบีบข้างๆอ๋อ
อ๋อมีตรงนี้อีก
เดี๋ยวนะ
อืมอืม
เอออุ้ย
อุ้ยเฮ้ยได้อยู่
อันที่สาม แค่นี้
อันนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะทำไมน้องสมหวังอ่ะ
อ่า
<laughs>
พอผมไปไหว้พระมา
พี่ก็เพิ่งไปไหว้พระมันเปิดไฟเปิดไฟ
อุ้ยมีมันมี เปิดไฟด้วย น่าจะต้องแกะก่อน เปิดไฟไงอ่ะเอาออกเหรอ
เอาออกเหรอไม่ใช่กดเหรอ เอ๊ะ
ไม่นะนี่ไง
อ๋อมันเป็นสลัก เปิดไฟแปลงร่าง <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ วาย
ยาย
สำหรับตู้ชูโกคาระ
เย้
เย้
แต่ว่า เอ้ยอยากได้ทุกอัน
พี่อยากได้คนไหน
อยากได้ทุกอันเลย แต่ว่าถ้าถ้าได้อม อเมริกาก็ดีใจ อันนี้ดีใจเหมือนกัน อันนี้ก็คือมีเมนคนหนึ่งอันนี้ก็เมนคนหนึ่งอันนี้ก็เมนคนหนึ่งสรุปก็คืออันไหนก็ได้
อ๋อ อันไหนก็ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ ได้หมดเลย
อ่า
เนี่ย แต่ถ้ามีชุดนักเรียนถ้ามีชุดนักเรียนน่าจะน่ารักนะ
สมหวังแน่นอน
หนึ่ง สอง
สาม หมดแล้ว
โอ้เที่ยงเที่ยง
อุ้ยสีชมพู
สีชมพู อะไร
เอาล่ะอย่าเพิ่งเปิด หนูด้วย
อ๋อหนูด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 ู ไปน้องอยากได้อันไหน อยากได้ครูไกลสิ
อยากได้ ใช่อยากได้ครูไก่ที่หนึ่ง แต่ว่าแบบอันนี้ก็ได้
อ่า
อ่า ในสเปซ
เอาเป็นสเปซ
ใช
เอาไปหยอ่ด คราวนี้เราเซียนหยอดแล้วนะ
เซียนเหรอวะพี่
อ๋อ มันมีเป็นลงเป็นล็อก
อ่า นี่ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ฮึบ
ไป
มาแล้วฮะ
สีอะไรสีสีเขียว
เขีย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เป็นไปได้หรือเปล่า
เมื่อกี้ ยืนยันสิ่งที่ตาเห็น เฮ้ยโฟกัสหน่อยเฮ้ย
ฉันเห็นไหมฉันเห็นไหม
เฮ้ยแต่ว่าของพี่ก็ส่องตอนตรงนี้ได้ดิ ฮึบ
เฮ้ยของพี่อันนี้แอนเจล
เอา angel อุ้ย angel ก็ดี angel ก็น่ารัก
เย
ส้รุปมาสมใจตอนลูกสุดท้ายนะทุกคน
ได้สนใจ
สบายใจ คือ <laughs> สี่เหลี่ยมคู่ อันนี้มีวงกลมอันเดียว ยังไม่เข้ายังอันนี้เข้าแล้วมันจะเป็นยังไงอะเป็นอย่างนี้เหรออุ้ย มันจะเป็นยังไง ไม่ได้หลวม
อุ้ยอุ้ยตัวแตกตัวแตกตัวแตก มันใช่เหรอวะพี่ หนู
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
หนูว่ามันไม่ใช่นะ
แต่นะเมื่อกี้อันไหนเข้าอันนี้เข้า แล้วทำไมฝั่งนี้ไม่เข้า
เอา
ฮะ เหนื่อยอะ มันไม่ได้อะ นอย จบอ่ะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ย ใครสนใจรับไปต่อก็ ดี เอ็ม มาได้นะครับผม
ผมไม่ขอกำไรผมขอห้าร้อยเอ๊ะ
หนอนเนาะ บ๊ายบาย
เอามาสุ่มต่ออะไรอย่างงี้ มันติดไม่ได้มันติดไม่ได้ด้วยซ้ำไปอ่ะดูติ เออเอ้ยได้อยู่
นี่ไงได้แล้ว
โอ๊ย เราไว้ทำอะไรอะไว้ห้อยกระเป๋าสวยๆแล้วกัน
ใช
อื่ ม ห้อยกระเป๋าแล้วสวยเหรอมันควรจะเป็นอะไรมันควรจะใส่อะไรได้สักอย่างที่แบบ ที่เปิดไม่ออก พี่เปิดไม่ออก
หนูว่าพี่ <laughs> หนูว่าพี่เอาคอนเทนต์ไปแล้ว
เดี๋ยวเราซื้อคอนเทนต์นะ
อืม
เปิดไม่ออกจริงเจ็บมืออะ
เปิดรอบนี้หักเลยเชื่อหนูเชื่อ
เอ้ยมันมีกระดาษตรงนี้ อ๋อกระจกกระจก
มันก็จะ
กระจกกระจกกระจก
หลบออกหลบออกเอ้ยเอ้ยเอ๊
กระจกเออ เอาไว้ไว้แบบส่องกระจกได้อะไรอย่างงี้
ได้เหรอ
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ไม่เป็นไรคอนเทนต์
คอนเทนต์
เล็กๆน้อยๆคอนเทนต์ประจำวัน
ไปไปกันต่อ
ไปได้ต่อ สัมภาษณ์ความในใจฮะน้องบ๊อบ
ดีใจครับดีใจ ดีใจที่ได้ขนมเอ้ยไม่ใช่ ดีใจที่ได้ของขวัญอ่า
น้อยเออ
ไม่น้อยไม่น้อยน่ารักอ่ะ
แค่ ว่ามานิทรรศการของโคนันปริศนาประการห้าแฉกซึ่งตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วแหละ แพนเร็วมากเหมือนไม่เคยแพนมาก่อน
ก็ถ่ายรูปเจอกับพี่แล้วก็เอาโมเดล
หล่อมาก ดีๆก็รู้สึกเป็นนางฟ้าเลยค่ะช่วยด้วย
กูอีก ใครอะใครกับใครอะ
เออกำลังจริงใจในการวาดเอ้ยจริงใจ
จริงใจ
จริงจังหรือเปล่าจริงจังแค่ไหน
แค่ไหนเรียกจริงจัง
เอาสองสิสองสิสองสิ ทุกคนวาดรูปกันน่ารักมาก มาหากันได้นี้
เอา
หาเจอก็เจอหาไม่เจอก็คือแบบว่าเขาลบทิ้งไปแล้ว แล้วก็หมดไปแล้วกับ vlog สั้นๆ สั้นไหมนะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ vlog นี้นะ อันนี้คือขนมแบบว่าที่ดองกี้แนะนำมากทุกคนลองไปซื้อกินดูนะ อร่อย confirm